เด็กบรรดาหัวกะทิจากโรงเรียนต่างๆก็จะหาโอกาสของตัวเองด้วยการมาสอบเข้าเตรียมอุดมสิ่งที่คือความสำคัญอันดับหนึ่งสูงสุดทำให้คนนั้นแย่งกันไปสอบเข้าเตรียมอุดมนั่นคืออัตราของการสอบติดมหาวิทยาลัยการเรียนเตรียมอุดมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าแถวเคารพธงชาติคืออยู่หน้าห้องตัวเองสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่ อี พี ที่แปดสิบแปดนะฮะไม่ได้หมายความว่าเข้าไปแล้วจะชอบทุกคนนะแต่สำหรับผมแล้วมันคือสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิต มีภาพการไปสอบเตรียมอุดมศึกษาที่เอ่อ Impact Arena เมืองทองธานี ก็จะเห็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ต้องใช้คำว่าทั่วประเทศนะฮะก็เข้ามาสอบเตรียมอุดมกันวันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเอาประสบการณ์ ในฐานะที่เคยสอบติดเตรียมอุดมกับเขาชาตินี้ มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันคือย้อนกลับไป ผมสอบเข้าเตรียมอุดมเนี่ย ตอนนั้นประมาณปี ต้มยำกุ้งนะฮะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นเตรียมอุดมศึกษาที่เขาไปสอบกันนั้นคือเตรียมอุดมศึกษาจบชื่อโรงเรียนคือชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจะไม่มีสร้อยต่อห้อยท้ายว่าเตรียมนั้นเตรียมโน้นเตรียมนี้ไม่มีนะฮะ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ไม่ใช่สาขาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ ไม่ใช่สาขาไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาไปเปิดที่สาขานั้นสาขาโน้นสาขานี้เพิ่มเติมจริงๆถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามีในระดับภูมิภาค คือเตรียมอุดมศึกษาก็พยายามที่จะขยายหลังๆนะฮะเท่าที่ผมรู้มาก็คือจะขยายไปเปิดเตรียมอุดมศึกษาสำหรับเด็กภาคเหนือหรือว่าอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้านับกันจริงๆเตรียมอุดมศึกษาที่สอบกันที่ Impact เนี่ย ก็คือเตรียมอุดมศึกษาซึ่งแต่ก่อนนั้น เป็นแผนกเตรียมอุดมศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะฮะถ้าใครเข้าไปเตรียมอุดมศึกษามันจะมีป้ายบอกเลยว่า ประวัติของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั้นจริงๆแล้วมันคือมันถูกก่อตั้งมาโดยบรรดาครูอาจารย์ที่เรียนอยู่ใน ที่สอนอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ลองตั้งโรงเรียนมัธยมปลายโรงเรียนหนึ่งขึ้นมาเพื่อคัดสรรเด็กสำหรับเข้าไปเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้คือเบื้องต้น นะฮะ สิ่งที่คือความสำคัญอันดับหนึ่งสูงสุดที่ผมเชื่อว่าทำให้คนนั้นแย่งกันไปสอบเข้าเตรียมอุดมนั่นคืออัตราของการสอบติดมหาวิทยาลัยนั้นก็แทบจะเรียกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีอยู่แล้วก็คือ ยังไงเข้าไปการันตีว่าคุณเอ็นติดหรือว่าคุณแอดมิชชั่นเนี่ยติดแน่นอนมันจะมีหลุดร่วงไปไม่กี่คนในรุ่นนะฮะหลายคนก็จะบอกว่าอ๋อแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าโรงเรียนเตรียมอุดมนั้น แต่ก่อนก็จะเรียกกันว่าไปขโมย เด็กนักเรียนหัวกะทิมาจากโรงเรียนอื่น คือไม่ต้องบิ้วเองว่าง่ายๆนะฮะเพราะว่าเด็กบรรดาหัวกะทิจากโรงเรียนต่างๆก็จะหาโอกาสของตัวเองด้วยการมาสอบเข้าเตรียมอุดมพอมาสอบเข้าเตรียมอุดมก็จะกลายเป็นที่รวมแหล่งบรรดาหัวกะทิทั้งหลายของโรงเรียนต่างๆมาสอบแล้วก็กลายเป็นว่าก็ได้เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องบิ้วเองเพราะเตรียมอุดมไม่มีมอต้นนะฮะบอกอย่างนี้ก่อน เตรียมอุดมศึกษาจริงๆไม่มีมอต้นมีแต่มปลาย ก็เลยมีหลายห้องนะครับเฉพาะมปลายมสี่มห้ามหกนี่ก็รับกันประมาณนี้นะครับเป็นพันคน ที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้เตรียมอุดมศึกษาแตกต่างจากที่อื่นที่เตรียมอุดมเป็นโรงเรียนรัฐ เสียค่าเทอมเท่าๆกับที่โรงเรียนรัฐอื่นๆทั่วประเทศ ในสังกัดโรงเรียนรัฐบาลนะเสียก็ สมัยผมก็คือไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่ที่สำคัญก็คือที่เตรียมอุดมนั้นจะมีสมัยผมจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ในแต่ละวิชาจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือหัวของเตรียมอุดมเป็นพระเกี้ยว ที่จะเอามาเรียนควบคู่กันไป นะครับในนั้นก็จะมีเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาที่แอบยากขึ้นกว่าเล็กน้อยอีกเล็กน้อยอีกนิดนึงนะครับมีเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นมาการสอบก็จะเป็นการสอบที่มีบ่อยนะครับ การสอบที่เตรียมอุดมในแต่ละเทอมนั้นก็จะนอกเหนือจากมีสอบกลางภาคกับสอบปลายภาค มันจะมีสอบก่อนกลางภาค กับสอบหลังกลางภาค หมายความว่าในหนึ่งเทอมเนี่ย มันจะสอบกันบ่อยมากนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเข้าไปแล้วจะชอบทุกคนนะแต่สำหรับผมแล้วมันคือสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิต นะครับ ผมมาจากผมบอกแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้เข้าเตรียมอุดมศึกษา ตอนม.ต้นเรียนอยู่อีกที่หนึ่งโรงเรียนชายล้วนโอ้โห ไม่สนใจเรียนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เอาด้วยความที่ตอนเรียนประถมเราเรียนโอ้เราเรียนดีมากอ่าอย่าอย่าหาว่าอวดอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะตอนประถมได้เรียนเก่งมากเลย พอตอนมัธยมต้นก็ไม่ต้องสอบใช้โควต้า นะครับของโรงเรียนประถมแล้วก็เข้ามต้นได้เลยก็เรียนไปตามปกติส่วนใหญ่จะเน้นเล่นกีฬาซะมากกว่า ปรากฏว่า เข้าม สี่ ที่โรงเรียนเก่าผมเข้าม สี่ แล้วนะฮะเท่ากับว่าผลเวียนซ้ำม สี่ หนึ่งปี ไม่ได้หมายความว่าตอนม สาม ขึ้นม สี่ แล้วไปสอบเตรียมแล้วไม่ติดนะไม่ใช่ ไม่รู้จักเตรียมอุดม ไม่คิดว่าอยู่ในหัวเลย ปรากฏว่าเรียนม สี่ เรียนศิลป์คำนวณโอ้โหคุณผู้ชมตกเลขยับ ก็เผอิญว่าตอนปิดเทอมตอนขึ้นก่อนขึ้นม ห้า ผมก็สนิทกับเพื่อนคนหนึ่งพี่สาวของเพื่อนสนิทผมคนเนี้ย เขาเรียนเตรียมอุดมครอบครัวเขาก็คือครอบครัวเตรียมอุดม ดังนั้นเขาก็อยากให้เพื่อนผมคนนี้เขาสอบเตรียมได้ ปรากฏว่าไอ้ปีที่แล้วก่อนที่จะขึ้นม สี่ เนี่ยเขาสอบเตรียมเขาสอบไม่ได้ปีนี้เขาก็เลยจะสอบอีกครั้ง ปรากฏว่าวันหนึ่งผมไปบ้านเขา ไปที่บ้านเขา ไปบ้านเขาเขาก็เลยโยนใบสมัครใบสมัครก็ไม่ได้หาเองนะคุณคุณคิดดูสิมันคือโชคชะตาพาไปทั้งนั้น เอามาโยนให้แล้วบอกเฮ้ยไปสอบเตรียมเป็นเพื่อนกูหน่อยใช้คำนี้เลย ไปสอบเตรียมเป็นเพื่อนกูหน่อยสอบเตรียมอุดมแล้วกูจะติดไหมเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าไม่รู้จักรู้จักคำว่าเตรียมอุดมคืออะไรแต่มันรู้สึกว่ามันห่างไกลจากตัวเองเหลือเกินนะฮะห่างไกลทั้งจากที่บ้านไม่มี perception อยู่ในหัวว่าโรงเรียนเตรียมคืออะไรไม่ได้วางแผนยาวไกลขนาดนั้นว่ามหาวิทยาลัยจะไปทางไหนเลย นะฮะ ปรากฏว่าเหตุการณ์ก็กลับกลายเป็นว่าเพื่อนก็โยนใบสมัครมาให้แล้วก็สิ่งสำคัญคืออะไร สิ่งสำคัญคือโยนข้อสอบย้อนหลังเตรียมอุดมมาให้สองเล่ม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมใช้ วิธีนี้เนี่ยในการสอบเข้าทั้งเตรียมอุดมแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยคือไม่อ่านหนังสือเลย แต่ใช้วิธีการคือทำข้อสอบย้อนหลังข้อสอบเก่าอะฮะ แล้วพอทำข้อสอบเก่าย้อนหลังปั๊บแล้วพอเรารู้แล้วว่าข้อไหนเราทำไม่ได้ค่อยย้อนกลับไปอ่านบทเรียนนั้นตอนมไหนหรือมอะไรก็ตามไม่ใช่ตะลุยอ่านดะเลยอยากสอบเข้าเตรียมอ่านมันตั้งแต่มหนึ่งมสองมสาม แล้วก็สอบ เรียนพิเศษไม่เคยเรียนครับไม่มีตังค์ นะฮะบอกเลยไม่มีตังค์เรียน มาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะปรากฏไปสอบเข้าสอบได้เพื่อนก็ยังไม่ได้อยู่ดีเพื่อนไปสอบวิทย์คณิตเพื่อนไม่ติดเพื่อนก็ย้ายไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งไม่ได้กลับเข้าไปเรียนที่โรงเรียนเดิมอันนั้นก็ว่ากันไป แต่พอเข้าเตรียมอุดมไปปั๊บหลายคนก็จะนึกว่าภาพจากข้างนอกมองเข้าไปโอ้โห ไอเด็กที่นี่ต้องเห็นแก่ตัวมากๆทุกคนแน่ๆเลยอ่ะวันๆต้องเคร่งครัดอยู่กับการเรียนการสอบไม่เล่นไม่อะไรเลยผมบอกเลยครับบรรยากาศข้างในไม่ใช่แบบที่คุณนึกเลย คือเป็นบรรยากาศทั่วๆไป ตอนเช้าไปถึงก็คือเข้าแถวแต่ไม่มีเข้าแถวที่สนาม ฟุตบอลสนามรวมนะครับเพราะว่ามันเป็นพันคน คุณเก็ตไหมดังนั้นมันมันบรรจุไม่พอ การเรียนเตรียมอุดมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าแถวเคารพธงชาติคืออยู่หน้าห้องตัวเองสบายๆไม่ต้องตากแดดหนึ่งอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงประทับใจในความเป็นเตรียมอุดม หลายคนจะนึกว่าเข้าไปเตรียมอุดมจะมีแต่โอ้ไฮโซไฮซอลูกคนรวยทั้งนั้น ผมเป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่ไม่ใช่ และคุณเชื่อไหมว่า ของขวัญวันเกิดผมตอนก่อนจะจบม สี่ ผมเนี่ยเกิดเดือนกุมภาพันธ์ พอเกิดเดือนกุมภาพันธ์ปั๊บมันคือเดือน ก่อนจะสอบปลายภาค เพราะว่ามีนาคมมันคือปิดเทอม ของขวัญวันเกิดตอนผมขึ้นจากม สี่ จะขึ้นม ห้า เพื่อนรวบรวมเงินให้ผม ไปซื้อคอร์ส เรียนพิเศษผมเคยได้ผมเลยได้เรียนพิเศษที่สยามครั้งเดียวในชีวิตตอนก่อนขึ้นม ห้า บวกกับซื้อรองเท้านักเรียนให้ผมคู่หนึ่งเพราะมันเห็นรองเท้านักเรียนผมขาด คุณผู้ชมผมไม่ได้โม้ นี่คือน้ำใจของ สิ่งที่คุณมองจากข้างนอกเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันจะไม่เกิดกับเด็กที่แย่งกันเรียนแข่งกันเรียน ไม่ไม่จริงอะ เพราะสิ่งที่ผมได้รับจากเพื่อนและเพื่อนทุกวันนี้เพื่อนกลุ่มนั้นยังเป็นเพื่อนสนิทของผมอยู่ ผมรู้จากชีวิตของตัวเองตอนเรียนเตรียมอุดม ตอนม ห้า ที่ผมเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มีโอกาสไปดูละครเวทีของคณะนิเทศศาสตร์จุฬา ซื้อบัตรไปดูตอนนั้น บัตรไม่ได้แพงมากฮะร้อยบาทแปดสิบบาทร้อยบาทร้อยยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้เก็บตังค์ได้ ไปดูและจากนั้นตั้งแต่ม ห้า เป็นต้นมาผมก็ตั้งสัตย์ปฏิญาณกับตัวเองว่าอ๋อเรารู้แล้ว ว่าชีวิตของเราเกิดมาเราควรจะต้องทำสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เราถนัด ทุกงานในเตรียมอุดมผมเป็นพิธีกรหมดตอนผมเรียน นะฮะ แล้วผมก็เปิดเพลงแล้วผมก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าผมต้องทำละครเวทีผมต้องเข้านิเทศศาสตร์จุฬาให้ได้ และทุกวันนี้อาชีพทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงซึ่งผมบอกมา ผมได้ทำเพราะว่าผมได้โอกาสเข้าเตรียมอุดมศึกษาจากวันนั้นที่เพื่อนบอกว่าเฮ้ย มึงไปสอบเตรียมเป็นเพื่อนกูหน่อย